มาพบมาพ้อกับช่องยายคำพู้พาเลาะพาแซ่บรอบใส่ไปดีพี่น้อง รอมาให้แต่ให้มาใส่ปุ๋ยค่ะ ไปใส่ปุ๋ยค่ะ บ่าวสันเราไปใส่ซอย กับตาลันใส่ ไอ้คำพู้กะไปถ่ายคลิปค่ะ <laughs> บอกคือไรของมาใส่ปุ๋ยซะพี่น้อง <laughs> ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามตายายคำพู้ด้วยค่ะ พอดีกับพ่อไปขีดไปใส่ปุ๋ยให้ข้างกันกับพ่อหมอฉีดยาค่ะ ก็ได้ถ่ายหมอฉีดยามาพร้อมมื้อนี้เฮาไปเบิ่งค่ะว่าหมอฉีดยาบ่ได้ฉีดแบบใดเฮาไปเบิ่งกันค่ะ เรียกหมอฉีดยาค่ะมื้อนี้ค่ะ
หมอ
รู้สึกว่าคน <laughs> รู้สึกว่าคนไข้เราสิหนาหลายค่ะมื้อนี้
บ้านนาบ่ได้
<laughs> หนาหลาย หมอบรรดาหอแรดค่ะรับสมัครทั่วอาณาจักรนะคะ เออผู้ใดอัน ต้องการ ให้แพทย์ไปรักษาให้ใดกะ
ติดต่อได้
ติดต่อได้ค่ะ ผู้ช่วยแพทย์ก็มีค่ะไม่ธรรมดานะคะ
ขนาดแล้วไหมล่ะ
ปฏิกขนาดมันในแม่น้องผู้ซอยแพทย์มัน ค่ะ
หยุดวัด
หมอบ้านอัน นาหอแรดค่ะพอดีอันยายคำพูมาให้อยู่ข้างกันเราก็มาอัน รักษาอันพอดีคนป่วยอยู่เดี๋ยวค่ะโอ้ยคุณหมอค่ะ
คนใจคนใจเราจะเล็กก็
<laughs> คนใจดอนตะเล็กท่านค่ะ รถค่ะไกลไปไกลมา แก้วมณีฉายผู้นี้ค่ะบ่ธรรมดาเด้ค่ะ
ผมจะมาดังขึ้นแล้วบ่เนี่ย
เออค่ะ
ดังแม่งแล้ว
เออให้ดีดังไหลรับงานบ่บาดบ่ไหวซั่นแล้วว่ะค่ะ เอาเบิ่งกันต่อไปค่ะ ได้อีกรอบแล้วค่ะ เต็มคู่อีกแล้วไอ้สัน เขามาเขาใส่ทั้งหลังสุดได้สุ่มเตี้ยวใส่งอนต่อหูสันตัว
ใส่เทสองไปเลย
ได้สองรองพอดีติ
ใส่เทสองให้เร็วไว้ รับรองเลยวะ
เห็นปุ๋ยขาวลากอยู่คุณย่างไป ไปแล้วค่ะ ติดสัน เห็นบ่เห็นร่องปุ๋ยบ่ ใส่หญ้าซะเด้บ่ได้มาหั่น นี่ยายคำพูมาใส่ปุ๋ยค่ะเออบ่ผิดค่ะมาเบิ่งหมูใส่ปุ๋ยค่ะ ไปแล้วค่ะคิดสันไปแล้วค่ะ ตะลันก็ใส่อีกแล้ว ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สิบแปด ปูดูนี่พอดีจิจ้ะนะ สั่นใจหรือลองนั่นไหม เร็วเบิ่งเนาะ เบิ่งดูมันทันใจบ่ วิธีของเงิน การคนที่คนถือเห็นการทำไร่ค่ะ วิธีของการทำไร่นะคะ ฟังให้ข้างกันเพิ่งฉีดยาค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นค่ะ หญ้าหกค่ะให้เพิ่น ลักไทยเพิ่นค่ะ ตายบ่เนาะย่างไว้ซะเนาะ เห็นบ่ค่ะ นี่คุณหมอค่ะ ฉีดยาใส่ปุ๋ยค่ะ ผู้มาใส่ปุ๋ยแล้วค่ะก็บอกถือบอกเฮ้ยพี่น้อง ไอสันมาใส่ปุ๋ยค่ะ บ้าวสันค่ะ หนุ่มโสดนะคะไปใครสนใจติดต่อได้ค่ะเฮ็ดเป็นทุกอย่างค่ะงานค่ะ บุ้ยบริภาคไหนมาไอสัน <laughs> เป็นทุกแนวค่ะ เป็นทุกอย่างฉีดยาก็ได้เสียยาก็เป็นใส่ปุ๋ย ยิ่งคล่องค่ะ เย่กำบ้านหมดนี่เนี่ยเพียเพียรอดทางเนี่ย โอ้ยบ่เป็นตาอันงามไว้นี่นี่ใส่หมดอันแรกนี่นี่นี่หน่อยๆเนี่ยจอกเนี่ย เออแต่แต่บอกเนี่ยเออพอ อู้
งามอยู่
งามคัก พี่น้องเอ้ย
มันสินั่น
มันสินั่นติ
ตาย
มันสิตายใส่หลายพดติ เหงา <laughs> เหงาปุ๋ยได้อพี่น้องไอ้สันว่าคันใส่หลายก็ย่านเหงาปุ๋ยว่าซั่น
ปุ๋ยบ่ไหวแล้ว
วิธีการใส่ปุ๋ยค่ะเราจะมาดูกันนะคะเอาไปแล้วค่ะไอ้สัน มือยายคำพูมาใส่ปุ๋ยแล้วค่ะโอ้ยเดี๋ยวพอตาลันมาฉีดยาหยารอหนทาง เสียอายเช้าหยุด เดี๋ยวมึงน้ำเห็นเนาะไอ้สันเนาะ ปวดพี่น้อง ใส่แล้วก็ว่านว่านว่านค่ะ ไปแล้วค่ะ โอ้ยลองเบิ่งค่อยๆหญ้ากับอ้อยอันใดสิงามกว่ากันค่ะ หนุ่มชาวไร่ค่ะ หนุ่มชาวไร่ทำได้ทุกอย่าง ไปแล้วค่ะ แต่นั้นก็มาแล้วค่ะ ลกในพองอยู่อย่าไหม หนุ่มสองหนุ่มใส่สองคนหาไรค่ะ อ้อยกับบ่ปันใดดอกพี่น้อง อ้อยพออ้อยมันได้สาม ปลูกยากค่ะพันธุ์นี่ค่ะ อ้อยก็งามอยู่เด้ค่ะ มาพอได้ทอมันออกลูกค่ะเฮ้ยเจิม ตอนนั้นใส่ปุ๋ยใส่นั่นแล้วค่ะ ใส่คูแล้ว ง่ายทางค่ะ ทำได้ทุกอย่างค่ะ เฮ้ยเป็นเรื่องวานใส่วานใส่ค่ะ เนี่ยใส่หลายๆไอ้สัน เบิดจากถุงแล้วตอนนั้น หาถุงกวนแล้วพี่น้องหาอะไร ไปพี่น้อง ใส่รัดกันแล้วค่ะสองคนค่ะ นั่นอ้อยเขาบ่ละนอนนั่นแต่ละ